ทราบไหมครับว่าการแข่งขันเรือยาวที่เก่าแก่เกิดขึ้นที่นี่ครับ เมืองสองแคว จังหวัดพิษณุโลก ย้อนไป หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปี พระพุทธเจ้าหลวง หรือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จทางชลมาศเสด็จมาทอดผ้าพระกฐิน และทรงทอดพระเนตรชาวบ้าน ทอดผ้าป่า พร้อมทั้งทอดพระเนตรการแข่งเรือชาวบ้าน จากจุดเริ่มต้นที่ชาวบ้านท่าโรง พร้อมใจกันตกแต่งเรือ เพื่อนำผ้าป่าและผ้าห่ม ไปถวายหลวงพ่อพระพุทธชินราช พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองพิษณุโลก ณ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร หรือที่นิยมเรียกว่าวัดใหญ่ เมื่อถวายเสร็จก็จะพายเรือล่องกลับบ้าน ในระหว่างทางก็จะมีการละเล่น ร้องรำทำเพลงตลอดทาง ตลอดจนมีการประลองกำลัง ประลองฝีพายเรือ เพื่อแสดงออกถึงความสามัคคี จากการแข่งขันประเพณีแบบชาวบ้าน สู่การแข่งขันที่เป็นกีฬา มีการชิงถ้วยพระราชทานในปีแรก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ซึ่งนับว่าเป็นการแข่งขันเรือยาวประเพณี ชิงถ้วยพระราชทานสนามแรกของลุ่มน้ำในภาคเหนือ และปีนี้ครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การแข่งขันเรือยาวประเพณี ชิงถ้วยพระราชทานจะจัดขึ้นเป็นครั้งที่ สี่สิบสี่ โดยในงานนี้มีการแข่งขันเรือยาวประเพณี ชิงถ้วยพระราชทานมากถึง เจ็ด ประเภทด้วยกันครับ จากการแข่งเรือ เก้า ประเภท เรียกได้ว่าเป็นการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทาน ที่มีเรื่องราวยาวนานคู่กับจังหวัดพิษณุโลกเลยทีเดียวครับ ยังมีเรื่องราวน่าสนใจกับการแข่งขันเรือยาวที่จังหวัดพิษณุโลก ติดตามได้ใน เรื่องเล่าลำน้ำน่าน ได้ทุกช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ มาเที่ยว มาชิม มาชม การแข่งขันเรือยาวประเพณี ชิงถ้วยพระราชทาน ที่จังหวัดพิษณุโลก ร่วมสนับสนุนเรื่องราวการแข่งเรือยาวพิษณุโลกโดย องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก และเทศบาลนครพิษณุโลก